ข้าราชการประจำนะครับที่คิดจะแบ็คข้อมูลอะไรก็แล้วแต่ ขอให้ระมัดระวัง เพราะอะไรครับเพราะ สตอรี่ของข้าราชการระดับสูงของกรมสรรพากรเนี่ยที่ผ่านมากรณีเกี่ยวกับเรื่องภาษีภาษีของครอบครัวนายใหญ่เนี่ย
ครับ
ติดคุกทั้งสิ้น นะครับผมไม่ต้องเอ่ยนาม นะครับบางคนได้ดิบได้ดีเป็นรัฐมนตรีช่วยสุดท้ายก็ติดคุก นะครับแล้วกรณีหลบเลี่ยงภาษีเนี่ยนะครับนี่อาจจะไม่ใช่ภาษีประเภทนี้นะใครหลบเลี่ยงภาษีมูลค่าเพิ่มเราก็เลยเราก็เคยเห็นแล้วเจ้าหน้าที่กรมสรรพากรที่ไปอำนวยความสะดวกในเรื่องนี้
อือฮึ อือฮึ ก็ถูกดำเนินการ
ก็ติดคุก
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยนะครับสังคมก็จับตาดูด้วยเพราะอธิบดีกรมสรรพากรท่านนี้ ก็ สายเลือดเดียวกันกับผู้หลักผู้ใหญ่ในพรรคเพื่อไทย นะครับเพราะฉะนั้นอันนี้เนี่ยก็ยิ่งน่าติดตาม
อืม ครับ
นะครับจนถึงวินาทีที่เราคุยกันอยู่นี้นะครับในช่วงเช้าเนี่ยผมขอเรียนว่า ถ้าเราดูเทควันโด ก็ต้องบอกว่าลูกเตะของคุณวิโรจน์เนี่ยนะครับ เตะเข้าแหมต้องเรียกว่าเตะเข้าหัวน่ะ
ครับ อา
กรรมการกดคะแนนให้
ครับ
นะครับแต่ว่าเรายังไม่เห็นท่าเตะของนายกนายน้อยในเรื่องนี้
อืม
นะครับซึ่งผมเรียนว่า ไม่ง่าย
ครับ
จริงๆเรื่องที่คุณวิโรจน์นำเสนอเมื่อเช้าเนี่ย เป็นเรื่องที่มีสื่อมวลชนเนี่ยเคยพยายามถามท่านนายกนายน้อยมาหลายเดือนแล้ว
ครับ
หลังจากประชุมครม.
อือฮึ
ถ้าคุณเอกตามเหตุการณ์นี้จะจำได้ว่าท่านนายกเนี่ยนายกนายน้อยเนี่ยตัดบท
อืม
เช่นบอกว่าเซฟนายกด้วยนะ
ครับ
แล้วก็ให้ไปถาม ให้ไปถามทนายความ
อือฮึ
ประเด็นก็คือว่าตอนนี้นะครับ ทนายก็ต้องก็ต้องติวนายกนายน้อย แล้วผมเรียนว่าวอลลุ่มที่จะทำหน้าที่นะครับในการในการทำคำตอบให้นายกนายน้อยเฉพาะเรื่องนี้นะ
ครับ
น่าจะเป็นวอลลุ่มของคุณพ่อ
อืม
ไม่ใช่วอลลุ่มของเจ้าหน้าที่
ครับ
ส่วนเจ้าหน้าที่คนไหนนะครับ จะทำอะไรก็แล้วแต่ในเรื่องนี้ผมไม่ผมไม่มีปัญหาถ้าท่านยืนหยัดบนหลักการที่ถูกต้อง
อืม
แต่ถ้าบิดแม้แต่นิดเดียว นะครับนักสืบโซเชียลเยอะ
อืม
แล้วดูรุ่นพี่ๆเอาไว้ติดคุกทุกคน
ครับ
นะครับอันนี้เอาเอามาพูดจากันตรงไปตรงมากระทั่ง มีสื่อไปสัมภาษณ์คุณสุทินคลังแสง
ครับ
ว่าตอนเช้าเนี่ยเป็นไงแล่เนื้อเอาเกลือทาไหม
อะฮะ
คุณสุทินบอกว่าภาพรวมยังไม่ถึงขนาดนั้นแต่ประเด็นที่คุณวิโรจน์นำมาพูดเนี่ย
ประเด็นดี
คุณประดิคุณสุทินคลังแสงยังบอกเลยเป็นประเด็นที่ต้องรับฟัง
ครับ
นะครับเพราะนั้นอันนี้เนี่ยก็เป็น เราก็ต้องคอยดูว่าท่านนายกเนี่ยนะครับจะชี้แจงเรื่องนี้อย่างไร
อืม
ถ้าท่านไม่ชี้แจงนะ มันจะยิ่งแย่กันไปใหญ่
อืม กำลังถามอาจารย์เลยว่าไม่ชี้แจงได้ไหม?
ถูกครับ ไม่ชี้แจงก็ได้เป็นสิทธิ์แต่มันจะยิ่งแย่ไง
อืม
มันจะยิ่งแย่ไปใหญ่
ครับ
นะครับคือความรู้สึกทางการเมืองของคนเนี่ย นะครับเรื่องแบบนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องของ แหมผมไม่อยากบอกเลยนะมันเป็นเรื่องของการมองว่าคอร์รัปชันอำนาจ
อะฮะ
นะครับแล้วที่ท่านนายกนายน้อยไปบอกว่าเออดีลนี้ชินวัตรได้อะไร
ครับ
วิโรจน์ก็เลยช่วยตอบให้อย่างน้อยที่สุดตอนนี้ข้อกล่าวหาวิโรจน์คือได้สองร้อยสิบแปดล้าน
ครับ อือฮึ
นะครับก็คือประหยัดภาษี
ครับ
นะครับเพราะนั้นประเด็นนี้เนี่ยผมเรียนย้ำนะครับว่านายกนายน้อยจะตอบอะไรเนี่ย
ครับ
นะครับ ประเมินให้ดี
อืม เนี่ย อัน อันนี้ที่ผมถามอาจารย์ว่าท่านนายกเนี่ยจะ
ครับ ครับ
ชี้แจงจะไม่ชี้แจงได้ไหมเนี่ยเพราะว่าอาจารย์บอกว่าถ้าชี้แจงแล้ว
ครับ ครับผม ครับ
แล้ว แล้วบอกว่า
ครับ
ทำตามกฎหมาย
ถูก
อันนี้ก็ไม่ได้
ถูก
จะ จะไม่ชี้แจง
ครับผม
มันก็ไม่เหมาะสมอะ มันควรจะชี้แจง
ถูก
แต่ทีนี้ไม่รู้จะออกหน้าไหนเลย
ถูก ถูกมีคนถามบอกว่าอาจารย์ครับเรื่องการบริหารภาษีเนี่ย
ครับ
พวกคนมีตังเนี่ยใครๆเขาทำกัน
อืม
ผมบอกก็เขาทำกันก็คุณก็อย่ามาเป็นนายก
ครับ
เรื่องมันมีแค่นี้ฮะ คือพอคุณเป็นนายกปุ๊บเนี่ยคุณไปสั่ง เรื่องจัดเก็บภาษีเฮ้ยคุณต้องเข้มงวดโน่นนี่นั่นเนี่ย
ครับ
แล้วตัวคุณเนี่ยประพฤติอีกแบบนึงเนี่ยเอาคุณจะให้สังคมเข้าใจยังไง
อืม อืมไม่ตรงไปตรงมา
ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเรื่องนี้เนี่ยผมคิดว่าท่านนายกนายน้อยเนี่ย
ครับ
ชี้แจงให้ดีแล้วเรื่องนี้เนี่ย
อืม
มันพิเศษคือว่ามันจะไม่จบแค่ในสภา
ครับ
ถูกไหมฮะ
ใช่ เพราะคุณวิโรจน์พูดแล้ว
เพราะว่า
คุณวิโรจน์พูดแล้ว
ฝ่ายค้านเขาก็พูดเองว่ามันมันเลยเถิดไปถึงองค์กรอิสระแน่
ครับ ใช่ เดี๋ยวจะต้องไปทำต่อ
แล้ว ผมเอามาโยงต่อนะ ขณะที่วันนี้สภาผู้แทนราษฎรกำลังเถิดเทิงกันอยู่เนี่ย
ครับ
วุฒิสภาเงียบๆฟาดเรียบนะ
อือฮึ
วันนี้ตั้งกรรมาธิการตรวจสอบประวัติผู้ได้รับเสนอชื่อปปชสามตำแหน่งแล้ว
อืม
เราลองคิดดูสิครับว่าถ้าเรื่องนี้จบอภิปราย
ครับ
และเรื่องนี้ผมมั่นใจว่าฝ่ายค้านเนี่ยนะครับเอาไปเล่นในชั้นองค์กรอิสระแบบโมเดลคุณศักดิ์สยามโดนแน่
อือฮึ ๆ
นะครับแล้วเราดูซิว่าถ้ากรรมการองค์กรอิสระ นะครับมาจากสวซึ่งเป็นสีน้ำเงิน
น้ำเงิน
ฮะ ใครจะถือแต้มต่อใคร
อืม
แล้วนายใหญ่จะแก้เกมยังไงต้องไปเล่นเกมให้ ดี เอส ไอ เนี่ยต้องแจ้งข้อกล่าวหาสวสีน้ำเงินให้เร็วขึ้นไหม
ครับ ครับ
คุณจะเห็นเลยว่าหลังจากนี้ไปนะมันไม่ใช่แค่เกมปรับครม.นะ
ครับ
มันจะเป็นเกมเรื่องของการเซฟนายกนายน้อย
อืม
ในเรื่องของ คดีความ ในเรื่องข้อกล่าวหาเรื่องนี้ด้วย
ครับ
และมันจะเชื่อมโยงกับผู้ดำรงตำแหน่งในองค์กรอิสระ
อืม
นะครับมันจะ รับรองครับว่าเรื่องนี้สนุกตื่นเต้น
ครับ
แต่สิ่งหนึ่งซึ่งต้องยอมรับว่าฝ่ายค้านเขาเขาทำได้ในแง่ของ แคมเปญที่เขาตั้ง ผมเคยเรียนคุณเอกแล้วว่า ฝ่ายค้านเขาทราบดีว่ายกมือยังไงเนี่ยก็แพ้
ครับ
แต่หน้าที่ของฝ่ายค้านในการอภิปรายรอบนี้คือ ทำให้ ขั้วอนุรักษ์นิยมตาสว่าง
อืม
ตาสว่างว่าเฮ้ยเนี่ยคุณได้นายใหญ่กลับมาเพื่อเป็นแม่ทัพในการมาบดขยี้สีส้ม
ครับ
แต่คุณก็ต้องยอมรับนะว่าคุณได้เขากลับมาเนี่ย ประเทศก็สูญสูญเสียอะไรเยอะนะ
อืม อืม
อย่างน้อยที่สุดตอนนี้คุณวิโรจน์ก็โชว์ตัวเลขให้เห็นแล้วว่าสองร้อยสิบแปดล้าน
ครับ อืม
นะครับประเด็นเรื่องเหล่านี้แหละครับที่ฝ่ายค้านเขาคาดหวังว่ามันจะทำให้ปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ เนี่ยเขาจะถอนคำสาปได้
อืม
นะครับนอกจากนั้นก็เป็นการโยนโจทย์ให้นิติสงครามด้วยว่าเฮ้ยชั่งใจให้ดีนะจะสอยพวกฝ่ายค้านซึ่งทำหน้าที่นะครับเปิดโปงความจริง
ครับ ครับ
นะครับกับว่าเฮ้ยให้พวกตัวตึงฝ่ายค้านยังอยู่ต่อไปนะครับแล้วให้โอกาสพวกนี้เข้ามาบริหารประเทศ
อืม
อันนี้มันเป็นสิ่งที่พรรคฝ่ายค้านเขาละเขากำลังดำเนินการอยู่ถ้าเป็นเทควันโดเนี่ยนะครับก็น้องเทนนิสเตะเข้าหัวเนี่ยคะแนนก็มาคือกรรมการพร้อมใจกันกดคะแนนให้ผมคิดว่าคุณวิโรจน์คุณแบงค์ชัย
อืม กดคะแนนให้ อะฮะ
นะครับคุณตี
ครับ
ภัทรวงศ์อ่ะ
ครับ
ภัทรพงศ์เนี่ยนะครับผมคิดว่าคะแนนได้ถึงแปด
เข้าเป้า อืม
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องรอดูนานายกนายน้อยตอบ
จะชี้แจงยังไงที่ดิน
นะครับถูกครับ
ที่ดินอัลไพน์อาจารย์เห็นทางฝั่งพลังประชารัฐเขาพูด
ครับ ที่ดิน ที่ดินอันพายเนี่ยผมคิดว่าข้อมูลที่มานำเสนอเนี่ยมันยังไม่ไปไกลไปจากที่สื่อมวลชนได้นำเสนอในหลายแง่มุม
อืม คือส่วนใหญ่จะย้อนแล้วก็
นะครับ ใช่แต่เมื่อกี้ฟังสสตีเนี่ยผมนึกถึงวันที่มาออกรายการกับคุณเอกเรื่องราคาข้าว
อธิบายให้ฟัง ครับ อะฮะ
แล้วคุณเอกมาถามผมว่าเออถ้าอาจารย์มีข้อแนะนำให้กับรัฐบาลได้จะอะไรผมบอกว่าคุณพิชัยควรจะลาออก
ครับ อืม
วันนี้พอฟังสสตีพูดเรื่องของการแก้ไขปัญหา พี เอ็ม สองจุดห้า
ครับ
แล้วแสดงให้เห็นว่ากระทรวงพาณิชย์โดยท่านรัฐมนตรีพิชัยเนี่ยไม่ได้ทำอะไรเลยเกี่ยวกับมาตรการการนำเข้าข้าวโพดที่มาจากการเผาเนี่ย
อันนี้ แล้ววันนี้เขาก็ชุมนุมกันด้วยนะชาวนาชาวนาที่สภา
ใช่ครับเพราะนั้น อันนี้ก็ก็ยิ่งตอกย้ำให้เห็นว่าสถานภาพของคุณพิชัยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์เนี่ยนะครับก็น่าจะงอนแง่นเต็มที
ครับ อืม
นะครับแล้วผมก็เรียนแล้วว่าถ้าตอนนั้นท่านประกาศลาออกไปซะ
ครับ
นะครับบางทีเนี่ยการตอบคำถามในสภาของนายกนายน้อยนี่เนี่ยจะง่ายกว่านี้
อืม
นะครับแต่คราวนี้พอพอท่านพอท่านจะสู้นะครับก็ต้องตอบคำถามของสสตีเขาให้ได้รวมถึงนายกนายน้อยด้วย
ครับ ครับ
นะครับจริงๆคำถามที่สสตีถามเนี่ยนะครับเรียนเลยว่ามันเป็นสิ่งที่อาจจะดูไม่หวือหวาเหมือนกับเรื่องของจับทุจริต
อืม
นะครับแต่เราลองคิดดูว่าแต่มันเกี่ยวข้องกับอากาศที่เราหายใจกันทุกคนนะไม่ว่ายากดีมีจนตายเท่ากันหมด
ใช่ใช่ ครับ
นะครับแล้วมันควรไหมล่ะถูกครับแล้วมันควรไหมล่ะ
กระทบทุกคน ครับ
นะฮะเพราะฉะนั้นอันนี้คือสิ่งที่ที่อยากจะให้การตอบก็ต้องรอดูว่านายกนายน้อยจะตอบอย่างไร
จะชี้แจงยังไง จะตอบยังไง อืม
รวมถึงคืนนี้นะครับพวกตัวตึงทั้งหลายนะครับส่วนเรื่องแรงงานก็ทราบ
ครับ อืม
ว่าจะมีคนอื่นพูดที่ไม่ใช่ไอซ์ลังนก
ครับ
นะครับตัวตึงอย่างเนมสหัสวัตรก็จะพูดด้วยเอ๊ะ
อาจารย์ก็ไอซ์รังนก เดี๋ยวผมก็ติดพูดตามเลย
อ้าวก็เขาแซวกันอ่า
เออ เดี๋ยว เดี๋ยวติดพูดตาม
ใช่ไหมครับ เพราะนั้นตอนนี้เนี่ยนะครับก็ส่วนสีสีสันประเภทประท้วงกิ๊กกี้นะครับประท้วงเรื่องสัญญาเอ๊ะนี่ประท้วงเพราะว่าผิดพิทักษ์ข้อบังคับหรือเป็นสัญญาจ้าง
ครับ ครับ
ผมเอาเรื่องกิ๊กกี้กับสัญญาจ้างมาแล้วกัน
อา
ถ้าใครเคยโตเอาคนรุ่นผมแล้วกันตอนเย็นๆสมัยผมเป็นเด็กเมื่อสัก สามสิบ สี่สิบ ปีก่อนเนี่ยก็จะมีหนังพวกมนุษย์ไฟฟ้า
ครับ
สีนั้นสีนี้
อะฮะ
นะครับแล้วก็จะมีแบบพวกอะไรสัตว์ประหลาดก่อนจะมนุษย์ไฟฟ้าจะไปรบกับสัตว์ประหลาดก็จะต้องมีตัวกิ๊กกี้นะพวกลูกน้องอ่ะ
ครับ
นะครับมากิ๊กกี้กิ๊กกี้กิ๊กกี้มาสู้รบกันก่อนความหมายของคุณวิโรจน์ก็คงจะบอกว่าพวกนี้ริ้วล้อ
ใช่ๆ เออ
นะครับคราวนี้ที่คุณวิโรจน์ท่านพูดเรื่องเอ๊ะที่ประท้วงกันเนี่ยเป็นสัญญาจ้าง
ครับ
จริงๆมันมีเรื่องราวอย่างนี้เมื่อประมาณยี่สิบกว่าปีก่อนสมัยนายใหญ่เป็นนายก
อือฮึ
นะครับแล้วก็ก่อนหน้านั้นด้วยนะครับการเมืองรุ่นนานมาแล้วเนี่ยยกมือประท้วงหนึ่งครั้งเนี่ยก็รับไปหนึ่งหมื่น
ครับ
นะครับ
โอ้โฮ ยี่สิบ ปีที่แล้วเหรออาจารย์โอ้
ฮะ
แล้วตอนนี้ไม่รู้เท่าไรแล้วเนี่ย
คราวนี้คุณวิโรจน์ก็เลยคงได้ยินตำนานนี้
ครับ
นะครับก็เลยเอามาโต้กลับนะครับแต่ผมจะบอกคุณคุณวิโรจน์อย่างหนึ่งว่าคุณวิโรจน์ใช้คำผิด
อือฮึ
นะครับของแบบนี้ในยุคที่ผมเห็นเนี่ยนะครับเขาไม่เรียกสัญญาจ้างเขาเรียกโบนัส
อื
<laughs> ซึ่งรอบนี้นะผมไม่รู้ไงนะครับว่ารูปแบบยังเป็นแบบนั้นหรือเปล่า
ม แหม แต่ว่า ยี่สิบปีแล้ว
ถ้าเป็นแบบนั้นเนี่ยนะยังไงก็ต้องเกินหมื่น
เงิน เงิน เงินมันต้องเฟ้ออะอาจารย์ใช่ไหม
<laughs> ใช่ครับผมใช่ครับถูกต้องครับ
เงินมันต้องเฟ้อ สุดท้ายอาจารย์ครับ
ครับ
สุดท้ายวันนี้ถามอาจารย์อย่างนี้ว่า
ครับ
ที่เราเห็นวันแรกเนี่ยค่อนวันอย่างที่เราว่ากันเนี่ย
ครับผม ครับ
สะเทือนรัฐบาลแค่ไหนอาจารย์
ต้องเรียนว่าวันนี้เนี่ยอยู่เฉพาะตัวท่านนายกเนี่ยต้องเราต้องตับตามองคือผมจะไปบอกว่าสะเทือน ร้อยเปอร์เซ็นต์
อืม
มันก็ไม่เป็นธรรมกับท่านนายก
เขาอาจจะชี้แจงได้ก็ได้
เขาอาจจะชี้แจงได้ก็ได้เพราะนั้นผมถึงบอกว่าก็ต้องรอฟังนายกนายน้อยก่อนแต่ถ้าเอาถึงว่าสมมุติเราสองคนเนาะเป็นกรรมการดูเทควันโดอยู่เนี่ย
อา ครับ อืม ครับ
การออกอาวุธของฝ่ายค้านเนี่ยก็ต้องยอมรับว่าอ้าวเขาเตะเข้าเป้าแหละ
อืม ครับ
แล้วก็เป้าสำคัญด้วยเพราะนั้นก็ต้องกดคะแนนให้เขา
ครับ อือฮึ
คราวนี้ก็อยู่ที่ว่านายกนายน้อยเนี่ยจะฟาดกลับได้คะแนนแบบนี้หรือเปล่า
อืม
นะครับอย่าลืมนะครับว่าข้อมูลต่างๆเนี่ยไม่ว่าจะเป็นของวิโรจน์ไม่ว่าจะเป็นของแบงค์ชัยไม่ว่าจะเป็นของตีภัทรพงษ์เนี่ย
อือฮึ
นะครับอันนี้ก็คือข้อมูลเอกสารที่เป็นราชการนะครับไอการจะไปบอกว่ากล่าวหาอะไรเป็นเท็จเป็นเท็จอะไรเนี่ย
อืม
น่าจะลำบาก
อืม
ประเด็นข้อสุดท้ายที่เป็นข้อสังเกตผมวันนี้นะ
ครับ
ผมเห็นผิดคิวแล้วผมคิดว่าอย่าไปทำคือตอนเรื่องอันพายเนี่ยนะครับคนอภิปรายเรื่องอันพายเนี่ยยังพูดไม่ถึงคำว่าสนามกอล์ฟอันพายเลย
อืม
นะครับมีเพจของหน่วยราชการกรมที่ดินน่ะ
ชี้แจง
ขึ้นมาชี้แจงเลย
เอ่อกรมที่ดิน เอฟ ซี
คือเรื่องแบบนี้เนี่ยผมเคยพูดสมัย เอาอันนี้พูดตรงๆนะ
ครับ
สมัยคุณอนุทินชาญวีรกูลเป็นรัฐมนตรีสาธารณสุข
อือฮึ
แล้วโดนอภิปรายเรื่องมาตรการโควิดอะไรเนี่ย
อือ
ก็จะมีคุณหมออะไรต่างๆปลัดกระทรวงทิบดีนะครับ
มาชี้แจง ชี้แจงแทนอา
มาชี้แจงแทนจนผมตั้งข้อสังเกตว่าเฮ้ยตกลงเขาอภิปรายรัฐมนตรีหรืออภิปรายปลัดหรืออภิปรายอธิบดีถ้าคุณอยากจะตอบนะ
ครับ
คุณก็ลาออกมาเล่นการเมือง
เออ ไปตอบในสภา
วันนี้ก็เห็นแพทเทิร์นเดียวกันนี้ที่กระทรวงมหาดไทย
ครับ
นะครับแต่ก็ต้องบอกว่าหนึ่งนอกจากไม่ควรทำแล้วสองผิดคิวอีกด้วย
อืม
นะครับคือกรมที่ดินเนี่ยนะครับเป็นหน่วยราชการคุณต้องเป็นหลักนะ
ครับ
นะครับการที่คุณจะแถลงการอะไรออกมากระโดดซะเต็มตัวเนี่ย
อืม
นะครับอันนี้เนี่ยมันเป็นเกียรติมันเป็นเกียรติภูมิของหน่วยงานหลัก
มันต้องไม่ยึดโยงกับใคร
ต้องเรียกว่าเรื่องพวกนี้เนี่ยนะครับมันการกระทำเนี่ยมันจะชี้เจตนา
อืม
ไอการออกตัวแรงที่ว่าฝ่ายค้านยังไม่ทันพูดถึงคำว่าอันพายถึงสิบคำเลยเนี่ยแล้วก็ยิงเพจมาเลยว่า
ครับ
นายกไม่เกี่ยวเนี่ย
อืมเป็นไปตามกฎหมายนะ
ผมเรียนว่า อันนี้เนี่ยก็ก็ออกตัวแรงมากไปนิดนึง
ครับ
นะครับก็อย่าทำเลยครับผมคิดว่าเรื่องของการตรวจสอบฝ่ายนโยบายด้วยกันเนี่ยเป็นหน้าที่ของนักการเมืองที่เขาต้องตอบ
อืม
นะครับส่วนราชการเนี่ยโอเคครับท่าน support ข้อมูลเบื้องหลังท่านบีฟโน่นบีฟนี่ท่านทำไปเถอะผมไม่ได้ผมเข้าใจเพราะผมก็เคยอยู่ในสารภาพคนเคยทำงานแบบนั้น
อืม ๆ อืม ครับ
แต่ถ้าถึงขั้นเอาขนาดสื่อของหน่วยงานเอามาการันตีเรื่องนั้นเรื่องนี้เนี่ย
อืม ไม่เหมาะ
ผมคิดว่าคำที่บอกว่าเอ๊ะ เขาไม่ได้ลงไปล้วงเนี่ยมันไม่เหมาะสมเลยถ้าส่วนราชการจะออกมาใช้คำแบบนี้
อืม ครับ
ส่วนนักการเมืองต่างหากเขาควรจะพูด
เออ ก็ชี้แจงกันไป
เขาจะได้ชี้แจงว่าเฮ้ยที่เขาไม่ได้เข้าไปอ่าเขายกเขาก็ยกตัวอย่างมาสิใช่ไหมครับว่าไม่เคยรู้จักอธิบดีกรมที่ดินเลยตรวจโทรศัพท์ย้อนหลังก็ได้อะไรก็ได้นักการเมืองเขามีวิธีตอบอยู่แล้ว
ครับ อืม เออๆครับ
นะครับเพราะนั้นก็ต้องเรียนกันตรงๆนะครับว่ากรมที่ดินเองเนี่ยถ้าอยากจะตอบคำถาม นะครับท่านอธิบดีก็ลาออกจากราชการแล้วก็ไปลงสมัครสส
ครับ
แล้วก็มาเป็นรัฐมนตรี
แล้วก็มาอธิบายเสีย
ท่านจะมาอธิบายไม่มีปัญหาคือผมเนี่ยไม่ได้มีอะไรกับท่านนะแต่พยายามจะอธิบายว่าเฮ้ย
ครับ อะฮะ
มันต้องแยกบทบาทกันให้ถูก
ครับ
ทีเวลานะครับตัวเองถูกโยกย้ายนะครับก็ไปด่าว่าเฮ้ยนักการเมืองรังแกโน่นนี่นั่น
อืม
อ้าว แล้วท่านล่ะ ท่านมีความเป็น professional มากพอหรือเปล่าเรื่องนี้มันเป็นข้อกล่าวหาทางการเมือง
อืม
นะครับท่านมีหน้าที่ส่งข้อมูลให้กับ นายกนายน้อย
ครับ
นะครับว่าเอาละไม่เคยมีบันทึกสั่งการแม้แต่เรื่องอะไรก็ว่ากันไป
อืม
เดี๋ยวนายกนายน้อยเขามีทีมเขาก็ทำข้อมูลตอบโต้ทำ
ครับ
powerpoint อะไรกันเองแหละ
อืม ให้เป็นเรื่อง ให้เป็นเรื่องการเมืองไป
ไม่จำเป็นต้องออกถูกไม่จำเป็นต้องออกตัวแรงขนาดนี้นะครับ
ครับ อืม ครับ ถามอาจารย์อย่างงี้
ครับ
ส่วนตัวผมเชื่อว่าหลังจากการอภิปรายสามวันเสร็จสิ้นลงมติกันแล้วปรับครม.เนี่ยคงเห็นแน่ๆ
ครับ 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 ครับผม
อาจารย์ว่าจะมีจุดไหนสำคัญไปถึงยุบสภาได้เลยไหม?
ครับผม ตอนนี้อยู่ที่การตอบเรื่องเสียภาษี
อา
แล้วผมเรียนนะถ้าตอบไม่เคลียร์เนี่ยนะครับ อารมณ์สังคมเนี่ยจะมีคำถามเรื่องนี้เยอะนะ
ครับ
เพราะว่าวันนี้เนี่ยนะครับวันนี้ภาวะเศรษฐกิจเนี่ยมันฝืดเคืองจริงๆ
อืม
แล้วเราลองคิดดูว่ามีผู้มีอำนาจนะครับไม่ตรงไปตรงมา
อืม
ในท่ามกลางที่คนไม่มีอำนาจเขาต้องตรงไปตรงมา
ครับ
อันนี้มันเป็นความรู้สึกทางการเมืองนะ ผมแนะนำให้นายกนายน้อยไปประเมินให้ดี
ครับ
นะครับไปประเมินว่า
ตัดสินใจให้ดีจะชี้แจงยังไง
วันที่ มือทำงานของคุณพ่อ
ครับ
นะครับ สมัยขายหุ้นนอกตลาดให้เทมาเซกแล้วไม่เสียภาษี
อืม อืม
แล้วเอามาบอกว่ากฎหมายให้ทำได้
อืม
แล้วมันเอาอยู่ไหมล่ะคำ
มันจะซ้ำรอยเอานะ
คำอธิบายนั้นเนี่ย คนไทยทั่วไปเขาฟังขึ้นไหม
อา
นะครับอันนี้ก็ไตร่ตรองให้ดี
ครับ
สมัคร Monomax ดูหนังและซีรีส์มันๆ แบบเต็ม max ดูได้ไม่อั้น ทุกที่ทุกเวลา สมัครเลย